อืม อย่างน้อมาเนี่ย แมงมาครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube พ้อกันครับกับสำมะปิ channel งานผัดเปรี้ยวหวานครับพี่น้อง พอดีก็ไปหักบักขนัดอยู่สวนมานะครับผมวันนึงขนาดหน่วยบักไงเลยครับเนี่ย หน่วยเบลเลอร์เบลล่าเลย มาครับวัตถุดิบเฮากะสิมีจังอยู่ในเขียงนี่แล้วครับ <laughs> มีบักแตงบักพริกหวานเนาะพี่น้องเนาะสามสีเลยบักเขียเขียไงครับ แล้วก็อหย่างอะหอมหัวใหญ่มื้อนี้ผมผัดใส่หมูสามชั้นครับ แตงบักขนัด ซอยออกมาหั่นๆออกมาก็สิได้ลักษณะนี้ครับ นี่เป็นแบบนี้เลย ตอนโคโลเคเลตอนใหญ่ๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดตอนบางๆน้อยๆมันบ่แซ่บ ตอนใหญ่ๆไปเลยครับ ส่วนเครื่องปรุงเราก็สิมีน้ำมันพืชแล้วครับผมเอาไว้สำหรับผัดเนาะ ก็ใส่ซอสมะเขือเทศด้วยนะเพื่อความกลมกล่อมเนาะเพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำส้มสายชู
เค็มเค็ม
ตัดเปรี้ยวด้วยน้ำตาลครับถ้าใครมีน้ำตาลปี๊บก็ใส่นะครับ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวซอส แล้วก็น้ำมันหอยนะพี่น้อง ก่อนอื่นครับหั่นทั้งหมดเลยหั่นมันสิได้จั่งซี้เนาะ เดี๋ยวเราไปซอยหมูครับ
ซุ้มปูตานนะโอ้ไปเบิ่งซุ้มมันเนปานเห็นบ่
ซอยเราจะมักนะครับพี่น้องหั่นน้อยหั่นใหญ่ก็แล้วแต่ปากไผปากมันนะครับ
มาครับพี่น้องลงมือเฮ็ดกันเลยครับผมลืมบอกเด้อพี่น้องลืมกระเทียม ลืมกระเทียมลืมกระเทียม อย่าลืมกระเทียมนะครับใส่ลงไป แล้วก็อย่าลืมเปิดแก๊สเด้อพี่น้อง คั่วไปนะครับ ผัดให้มันหอม แล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยนะครับ เสียงดังนะเด้อครับเฮ็ดกับข้าว แล้วแต่พี่น้องสิปรุงเอาเลยนะครับ ผมสิใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ตัด ความคาวของหมูครับให้มีความเค็มเนาะ จากนั้นครับหมูเราสุกแล้วเด้อพี่น้อง เราก็บรรเลงเลยครับ นี่ขออนุญาตใช้มือนะครับผมเฮ็ดกินเองครับ บ่ได้เฮ็ดขายเนาะ ก็บ้านๆเราเลยนะครับ มีบักแตงพริกหวานสามสีครับ เอ่อบักขนัดหรือสับปะรด หอมหัวใหญ่ กับเอ่อ อันนี้เอาไว้ใส่ทีหลังเด้อพี่น้องบักเขือบักเขือเทศใหญ่ คนให้เข้ากันนะครับ เร่งแก๊สครับผม ถ้าพี่น้องอยากให้น้ำเปรี้ยวหวานนี่ข้นก็ใส่แป้งข้าวโพดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อใส่เอาน้ำผสมแป้งข้าวโพดเหยาะจักหน่อยจะได้ข้นๆเนาะ ผสมแป้งข้าวโพดจักหน่อยนะครับก็เทลงไป อ่ะเดี๋ยวผมจะปรุงเลยนะครับ น้ำมันหอยครับ สีลายๆอย่างน้อย ซอสฝาเขียวครับ ซีอิ๊วขาวอีกครับ ใครอยากปรุงรสด้วยชูรสก็ใส่ลงไปครับ น้ำตาลครับเราจะมัก เปรี้ยวหวานครับ อย่าลืม ซอสมะเขือเทศเด้อน้อง แล้วก็ นี่เลย น้ำส้มสายชู อืมอย่างน้อมาเนี่ย แมงมาครับแมงมาโอ้ยตกใจ นี่ มักเข้มข้นก็ใส่ตัวนี้ครับ น้ำแป้ง แป้งข้าวโพดครับ โอ้ยบักแง่เลยพี่น้อง กระทะแง่เลย มันก็เริ่มสุกแล้วเนาะพี่น้อง จากนั้นครับ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยครับปิดท้ายเลย ปิดจ็อบครับ โอ้ใส่นวลดีขนาดครับใส่แป้งข้าวโพดเด้อพี่น้องเด้อสีสิได้ใส่ใส่นวลๆเดี๋ยวผมขอชิมมันก่อนครับ พอพอเบิดเมียง เสร็จแล้วครับพี่น้อง ผัดเปรี้ยวหวานสูตร Chef Got ครับมากินน้ำกันนะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม Chef Got นี้นะครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่คลิปนี้ Chef Got มาเฮ็ดผัดเปรี้ยวหวานให้กิน แซ่บๆครับมากินน้ำกันครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ